ข้าแต่พระบิดาเจ้า รุ่งอรุณวันนี้ พวกเราทุกคนได้อ่านมาอ่านพระคัมภีร์วจนะของพระเจ้า
ฟังชัด
ขอให้พระบิดา ช่วยชี้ทางดำเนินชีวิตของพวกเราแต่ละวัน
เอเมน
ให้เป็นไปตามวจนะของพระเจ้า
ใช่แล้วพระองค์
ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ แนะนำในการอ่านพระคัมภีร์วจนะพระเจ้าให้ลึกซึ้งไป ให้พวกเราเจริญเติบโตตามวจนะของพระองค์ ทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนให้พระเจ้าอวยพร ให้พวกเราได้อ่านพระคัมภีร์และการเนื้อหนังให้เราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างในวจนะเพื่อดำเนินชีวิตของเราแต่ละวัน ขอบคุณ ที่พระองค์ได้ แนะนำให้พวกเราได้หาพระคัมภีร์ทุก
เอเมน
เช้าอรุณนี้ขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนอาเมน พระธรรมปฐมกาลบทที่50ข้อ15ถึง21เมื่อพวกพี่ชายของโยเซฟเห็นว่าบิดาสิ้นชีวิตแล้วจึงพูดว่า น่ากลัวโยเซฟจะชังพวกเราและจะแก้แค้นเพราะการประทุษร้ายที่พวกเราเคยกระทำแก่เขา พวกพี่ก็ใช้คนไปเรียนโยเซฟว่า บิดาของท่านเมื่อก่อนจะสิ้นใจนั้นสั่งไว้ว่า พวกเจ้าจงเรียนโยเซฟว่า เราขอท่านโปรดให้อภัยความผิดและบาป ของพวกพี่ชายที่ประทุษร้ายท่าน บัดนี้ขอท่านโปรดให้อภัยความผิดของข้าพเจ้าทั้งหลายผู้รับใช้ของพระเจ้าของบิดา ของท่าน โยเซฟฟังพี่ชายเรียนดังนี้ก็ร้องไห้ พี่ชายก็พากันมากราบลงต่อหน้าโยเซฟแล้วว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้รับใช้ของท่าน โยเซฟจึงบอกเขาว่า อย่ากลัวเลย เราเป็นดังพระเจ้าหรือพวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริง แต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีอย่างที่บังเกิดขึ้นแล้ว คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก ดังนั้นพี่อย่ากลัวเลย เราจะบำรุงเลี้ยงพี่ทั้งบุตรด้วย โยเซฟพูดปลอบโยนพวกพี่น้องดังนี้ทำให้เขาอุ่นใจ นะครับพระคัมภีร์เรื่องของโยเซฟเนี่ยก็ พวกเราก็น่าจะเคยอ่านเคยได้ฟังกันมานะครับก็เราจะเห็นว่า จริงๆแล้วเรื่องของพี่น้อง ที่มีปัญหากันเนี่ยจริงๆสมัยนี้เราก็เห็นกันเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ แต่เราจะเห็นว่า จริงๆแล้วเราจะเห็นว่าถ้ามองไปเนี่ยไอ้เรื่องปัญหาพี่น้องในสมัยเนี้ย ก็ แต่ละคนที่โดนกันเนี่ยก็ยังไม่หนักเท่าโยเซฟนะครับเพราะส่วนมากสมัยนี้เราอาจจะโดน เรื่องของเงินเงินทองทองกันนะฮะเช่นบางคนโดน พี่น้องโกงอะมั่งนะบางคน โดนพี่น้อง สร้างหนี้สินให้โดยไม่รู้ตัวบ้างนะครับแล้วบางคนอาจจะโดนพี่น้องเอารัดเอาเปรียบนะเอา ที่เอาทางไปจำนองเอาไปขายเอาไปอะไรเงี้ยโดยที่เขาไม่มีสิทธิ์หรือว่าทำในส่วนของเราซึ่งเป็นเหตุให้เราต้องมารับผิดชอบบ้างนะครับบ้างก็เหมือนกับว่าพี่น้องมาเอาเปรียบมาหาผลประโยชน์มาอะไร บ้างนะครับก็มีเคสมากมายเลยนะครับแต่ว่าแล้วจะบอกว่า แน่นอนว่าเราก็ควรที่จะต้องให้อภัยนะครับแต่ว่า ถามว่าบางทีถ้าเรานึกถึงเนี่ยเราก็เข้าใจนะว่ามันเป็น บางทีมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะที่จะทำใจนะครับเพราะว่าถ้าเรานึกดูนะเพราะว่าบางทีเราโดนคนอื่นโกงโดนคนอื่นหลอกเนี่ย บางทีเรายังทำใจเรายังเข้าใจได้นะว่าแบบเป็นคนไม่รู้จักกันเป็นคนที่แบบไม่ได้สนิทสนมเนี่ยที่เขาจะมาโกงมาหลอกเรา แต่พอบางครั้งพอมาเป็นคนใกล้ตัวเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิด การเจ็บช้ำน้ำใจมากกว่าที่จะเป็นคนไม่รู้จักกันนะกลายมาเป็นว่าเอ๊ะมาเป็นพี่น้องมาเป็นสายเลือดเดียวกันมาทำกันเองนะครับก็อาจจะทำให้เป็นเหตุให้เกิดความขมขื่นใจเป็นเหตุให้มันเป็นเรื่องที่ ต้องใช้ หัวใจใช้ความรักมากกว่าธรรมดาในการที่จะ ก้าวข้ามไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับ ก็ให้เรามาดูพระวจนะในตอนนี้เราจะเห็นว่า คือถ้าเรามอง ที่คนสมัยนี้โดนกันเนี่ยก็ยังน้อยกว่าโยเซฟโดนมากเลยนะครับเราอาจจะโดน เพราะว่ายังไง ก็ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับโยเซฟที่โยเซฟเราเห็นว่าโยเซฟเนี่ย พี่เขาอิจฉานะครับพี่เขาประทุษร้ายถึงขั้นแบบมีความคิดจะฆ่าทิ้งด้วยซ้ำไปมีการจับโยนลงไปในบ่อถึงมีการเปลี่ยนใจทีหลังแต่ก็เราก็เห็นถึงการ หมายร้ายขนาดที่ว่าขายโยเซฟไปเป็นทาสนะครับให้ไปต้องไปตกระกำลำบากซึ่งจะนึกดูเนี่ย ถ้าคนทั่วๆไปถ้าพวกเราเป็นโยเซฟเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ยากเลยนะที่เราจะมีใจ ขมขื่นที่เราจะมีใจ เกลียดชังหรือว่าคิด แค้นเคืองพวกพี่ชายเหล่านั้นนะครับญาติพี่น้องเหล่านั้นนะฮะแต่เราจะเห็นว่าสิ่งที่โยเซฟเป็นเนี่ย โยเซฟสุดท้ายเมื่อเขาได้ตำแหน่งแม้เขาได้ดีแล้วเนี่ย เขากลับไม่ได้มีหัวใจอาฆาตหรือว่าคิดจะแก้แค้นพี่น้องของเขาเลยนะครับในวันที่เขาได้เห็นพี่น้องเขามาเนี่ยเขาก็ดีใจนะครับถ้าเราอ่านเรื่องของโยเซฟเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีหัวใจให้อภัย พวกพี่ๆของเขามาตั้งนานแล้วนะเขาไม่ได้มีใจโกรธเคืองหรือว่าขมขื่นอยู่กับพวกพี่ๆของเขาเลยนะครับไม่ต้องให้เหตุการณ์ตอนนี้ที่พี่ชายต้องมาอ้างมาบอกให้คนมาบอกโยเซฟว่าพ่อสั่งให้อภัยนะเราเชื่อว่าถ้าเราอ่านเรื่องของโยเซฟดูเราจะรู้ว่าโยเซฟไม่ได้มี จิตใจติดใจอะไรนะตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าในความเป็นมนุษย์เนี่ยพวกพี่ชายเขาก็ยังกลัวอยู่นะเขาอาจจะกลัวว่าไอ้เมื่อก่อนโยเซฟเนี่ย ทำดีกับพวกเขาเพราะยังเห็นแก่หน้าพ่ออยู่นะตอนเนี้ยแต่พอตอนนี้พ่อไม่อยู่แล้วโยเซฟคงอาจจะ ทำอะไรก็ได้เนี่ยไม่ต้องเกรงหน้าไม่ต้องเกรงใจพ่อแล้วก็เลยเกิดความกลัวกันนะครับเราจะเห็นว่าในความกลัวในสิ่งที่พี่ชายเป็นก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะครับแต่อยากจะให้ดูว่าเราคิดว่าทำไมโยเซฟถึงไม่มีความขมขื่นกับพี่ชายถึงไม่ได้จมอยู่กับความรู้สึกแง่ลบหรือว่าฟังเสียงของมารที่บอกว่าพี่ชายทำไม่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นทำตอบสินะครับแล้วเราจะเห็นว่าท่าทีของโยเซฟสิ่งหนึ่งที่ปกป้องความคิดของเขานะนอกเห็นก็คือว่า คือโยเซฟมองที่พระเจ้านะครับโยเซฟมองว่ามันเป็นพระดำริมันเป็นความคิดมันเป็นการอนุญาตจากพระเจ้าที่ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยโยเซฟเชื่อนะฮะเหมือนที่พระคำของพระเจ้าบอกไว้ว่า พระเจ้าสามารถ ทำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเพื่อผลอันดีได้นะครับโยเซฟมีความเชื่อมีความวางใจในพระเจ้าได้ ว่าในสารพัดสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ในความทุกข์แม้ในความยากลำบากแม้ในการถูกคิดร้ายต่างๆนี่แหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตเป็นสิ่งที่พระเจ้าใช้ในการที่พาเขามาถึงจุดตรงนั้นมาถึงความสำเร็จมาถึง จุดตรงนั้นเพื่อที่เขาจะสามารถช่วยเหลือคนเป็นอันมากเพื่อที่เขาจะสามารถช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือพ่อและก็พี่น้องของเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราสามารถยึดท่าทีนี้ได้นะครับว่าเวลาที่เราเจอกับเรื่องอยุติธรรมเจอกับเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจหรือเจอกับ ความยากลำบากเจอกับอะไรก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักก็คือทุกอย่างนี้เนี่ย พระเจ้าอนุญาตให้เกิด และเมื่อพระเจ้าอนุญาตให้เกิดเหมือนที่พระคำบอกไว้ว่าเราจะมีกำลังทนได้นะครับไม่เพียงแค่เรามีกำลังทนได้เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าหากมันเป็นสิ่งไม่ดีมันเป็นการทดลองนะครับแต่ถ้าแล้วที่สุดท้ายแล้วแม้เกิดแล้วดูเหมือนมันจะ ทำให้เราเกิดผลที่ไม่ดีนะเกิดต้องไปทนทุกข์หรือว่าต้องสูญเสียต้องอะไรต่อมีอะไรมากมายสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมามองแล้วก็เชื่อในวางใจในพระคำของพระเจ้าว่าสุดท้ายแม้สิ่งสารพัดไม่ดีจะเกิดขึ้นเนี่ยพระเจ้าก็สามารถใช้สิ่งไม่ดีเหล่านั้นเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ในบั้นปลายเป็นประโยชน์ในท้ายที่สุดให้กับพวกเรานะครับและถ้าหากเราเชื่อเราวางใจอย่างเนี้ยเราก็จะไม่มีใจขมขื่นเลยนะครับเพราะเรารู้ว่าแม้สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยังมีพระประสงค์มันก็ยังมีพระพรของพระเจ้ามันยังมีแผนการมันยังเป็นสิ่งที่พระเจ้าใช้และอนุญาตให้เกิดขึ้นกับเรานะครับโยเซฟเองจึงไม่ได้ขมขื่นกับใครเลยไม่ได้ขมขื่นกับพี่น้องของเขานะครับแล้วก็ยินดีเพราะว่าเขามองในสิ่งที่ เขามองด้วยความคิดแง่บวกถูกต้องไหมฮะเขาแทนที่เขาจะมอง อดีตที่ผ่านมาแล้วด้วยนะเราเห็นว่าโยเซฟไม่ได้มองสิ่งที่ผ่านมาแล้วสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้นะมันผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปแค่ยอมรับมันแล้วก็รับรู้ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดนี่คือสิ่งที่พระเจ้าใช้เพื่อวันนี้นะครับเพื่อผลอันดีนะครับโยเซฟมองในสิ่งที่เป็น ผลดีของเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับชีวิตของพวกเราก็เหมือนกันเราอาจจะเจอหรือเราอาจจะผ่านเรื่องไม่ดีมานะครับแต่สิ่งที่มันผ่านไปแล้วมันก็คืออดีตที่เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปจมอยู่กับมันเราไม่จำเป็นต้องไปยึดอยู่กับมันไม่ต้องไปขมขื่นอยู่กับมันผ่านไปแล้วมันก็คือบทเรียนมันก็คือประสบการณ์นะฮะผ่านไปแล้วมันก็คือเรื่องที่ สอนเรานะสร้างเรานะโยเซฟเนี่ยถ้าหากไม่ได้ผ่านประสบการณ์การเป็นทาสเนี่ยก็คงไม่ได้รับการสอนเรื่องการถ่อมใจไม่ได้รับการสอนนะครับแน่นอนว่าเมื่อเขาไปเป็นทาสไปเป็นรับใช้แน่นอนนกเชื่อว่าเขาก็ได้รับ บทเรียนมากมายในการสอนในการบริหารสิ่งต่างๆนะถ้าเขาไม่เคยไปเป็น ทาสอยู่ในบ้านของโปติฟาไม่เคยเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการบ้านเรือนและก็ทรัพย์สินของโปติฟาเลยเนี่ยอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาคงไม่สามารถที่จะบริหารจัดการ ประเทศอียิปต์ได้อย่างดีนะครับเหมือนที่บอกว่าพระเจ้าจะใช้เราก็ต่อเมื่อเราทำสิ่งเล็กๆดีแล้วพระเจ้าก็จะเพิ่มเติมนะครับเหมือนกันพระเจ้าไม่สามารถอยู่ดีๆยกชูโยเซฟขึ้นไปจากคนที่อยู่ในบ้านธรรมดาขึ้นไปดูแลขึ้นไปปกครองได้เลยนะเราก็เห็นว่าพระวิญญาณเลิศของพระเจ้าอยู่กับโยเซฟแล้วโยเซฟก็ถูก ใช้นะครับเขาสามารถใช้ของประทานในการบริหารในการดูแลจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดในสถานการณ์ใดไม่ว่าจะเป็นทาสอยู่ในบ้านเรือนของโปติฟาหรือตอนที่เขาไปติดคุกอยู่นะครับเขาก็ขึ้นเป็นหัวหน้า นักโทษที่ พัสดีเขาไว้วางใจแล้วก็มอบหมายงานการให้นะครับเราจะเห็นว่า เราเองก็สามารถยึดเอาไว้ได้นะครับในการที่สิ่งใดก็ตามที่พระเจ้าให้เราทำให้เรารับผิดชอบเนี่ยแม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆเนี่ยเราก็ทำอย่างดีนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือนะรวมถึงบางครั้งประสบการณ์ที่ไม่ดีเนี่ยที่บอกว่าเหมือนมันเกิดขึ้นกับเราแต่มันก็สอนเราในบางเรื่องนะครับแล้วสิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งที่เราถูกสร้างขึ้นจากประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถ ทำในสิ่งที่ใหญ่หรือว่าเป็นคนที่ได้รับการเตรียมสำหรับสิ่งยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะจัดเตรียมไว้ในอนาคตให้กับพวกเรานะครับบางครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นเราอาจจะมองแล้วไม่เห็นข้อดีอะไรเลยแต่อย่างน้อยสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่เสริมสร้างลักษณะชีวิตของเราเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เข้ามาติดสนิทเข้ามาพึ่งพาเข้ามาใกล้ชิดพระเจ้าหรือบางครั้งได้เรียนรู้เรื่องของความรักเรียนรู้เรื่องของความอดทนเรียนรู้เรื่องของความถ่อมใจนะครับเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะมองเนี่ยในทุกสถานการณ์ในทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถมองเห็นแล้วก็ได้บทเรียนจากสิ่งเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราควรที่จะมีท่าทีมีความคิดที่ถูกต้องนะไม่ใช่ไปมองแล้วก็ยึดอยู่กับสิ่งที่มันเจ็บปวดสิ่งที่มันเจ็บช้ำน้ำใจนะแต่มองให้เห็นประโยชน์มองให้เห็นถึงบทเรียนของมันแล้วก็มองให้เห็นถึงอนาคตที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเรามองให้เห็นถึงพระสัญญาของพระเจ้านะครับแล้วถ้าหากเรามีหัวใจอย่างนั้นเรา มันคือหัวใจแห่งความเชื่อนะคือเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะพระเจ้าก็สามารถเปลี่ยนพระเจ้าก็สามารถใช้เพื่อผลดีที่จะเกิดขึ้นกับเราได้นะครับแล้วถ้าหากเรามีมุมมองแบบนี้นกเชื่อว่าเราก็จะสามารถก้าวข้ามความขมขื่นเราก็จะไม่เป็นคนที่ขมขื่นหรือ ยึดติดอะไรอยู่กับ สิ่งไม่ดีในอดีตได้ง่ายๆนะครับก็อยากให้เราดูโยเซฟเป็นตัวอย่างว่าเขาเจอมาสารพัดเรื่องเลยเจอแม้กระทั่งความอยุติธรรมต้องไปติดคุกอยู่ไม่รู้กี่สิบปีเพราะ ว่าความผิดที่ตัวเองไม่ได้ทำอ่ะนะฮะแต่ว่าโยเซฟนั้นสามารถมีชีวิตที่ไม่ขมขื่นไม่แก้แค้นได้เลยนะ กับไม่ว่าจะกับใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราสามารถเห็นว่าทำไมพระเจ้าถึงยกชูเขาทำไมพระเจ้าถึงเลือกเขานะครับในการที่ ให้เขาเป็นเหมือนกับเป็นต้นตระกูล เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในแผนงานในอาณาจักรของพระเจ้าในการที่ได้มาช่วยคนมากมายนะครับเอเมนไหมครับ
พระเยซูที่รักพระองค์เจ้าค่ะ ลูกขอขอบพระคุณพระคำพระวจนะคำของพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ ที่ทำให้เรานั้นรู้ว่าการให้อภัยการถ่อมใจนั้นเป็นอย่างไรและขอให้ ข้าพระองค์ทุกคนนั้นได้เอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อที่เราทุกคนนั้นจะได้เป็นบุตรที่รักของพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะทรง เสริมกำลังเรี่ยวแรงพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายในวันสะบาโตวันนี้ขอให้ได้พบพระองค์ ในการนมัสการในการเรียนพระคัมภีร์และก็ ขอให้เรานั้นได้ซาบซึ้งใน พระเจ้าที่เป็นที่รักยิ่งของเรา ขอพระองค์จงโปรดเมตตา อวยพรนกด้วยที่ได้สอนให้เรานั้นได้เรียนรู้พระวจนะคำของพระเจ้าในทุกๆเช้าขอเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับนก และขออวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ทุกๆคนในกลุ่มนี้ เพื่อที่จะได้ เรียนรู้และได้เจริญเติบโตทางฝ่ายจิตวิญญาณลูกขอบคุณและสรรเสริญในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน
เพิ่มเติมนิดนึงเมื่อกี้ตกไปลืมบอกรายละเอียดไปนิดนึงนะครับเราจะอยากจะเสริมเรื่องของการให้อภัยของโยเซฟนะครับเราเห็นว่าหลายครั้งเวลาที่เรามีปัญหาหรือเราโกรธเคืองกับใครนะบางครั้งเราบอกเราให้อภัยเขานะฮะแต่ การให้อภัย ของมนุษย์เนี่ยหลายครั้งแบบมันเหมือนแบบมีความจำกัดคือบอกว่าให้อภัยนะแต่ก็ไม่ได้อยากเจอเขาไม่อยากยุ่งกับเขาคือให้อภัยแต่ก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันนะครับซึ่งมันเป็นการให้อภัยที่มันยังไม่ได้ให้อภัยจากใจจริงๆนะครับนะบางครั้งบอกว่า ให้อภัยแต่ไม่อยากคุยด้วยอะไรเงี้ยนะครับเราจะเห็นว่าคือหมายความว่ามันก็ยังติดอยู่มันก็ยังไม่สามารถปล่อยได้อย่างสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าหากเราให้อภัยได้อย่างสมบูรณ์จริงๆแล้วเนี่ยการให้อภัยมันจะทำให้เราสามารถมองหน้าเขาสนิทเราสามารถพูดคุยกับเขาได้เป็นปกติและไม่ใช่แค่นั้นแต่เราสามารถทำดีกับเขาด้วยนะครับเหมือนโยเซฟเนี่ยเราเห็นว่าโยเซฟ ไม่เพียงแค่โยเซฟให้อภัยแต่โยเซฟทำดีกับพี่ชายทำดีกับลูกหลานของเขานะครับโยเซฟบอกว่าแต่ ดังนั้นอย่ากลัวเลยเราจะบำรุงเลี้ยงพี่ทั้งบุตรด้วยนะครับเราเห็นว่าโยเซฟเนี่ยไม่เพียงแค่ไม่โกรธเคืองไม่เอาเรื่องนะแต่ยังดูแลพี่ชายแล้วก็ลูกๆของพวกพี่ชายเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเองเราก็ต้องตระหนักอย่างนี้ว่าเราเองพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแสนดีเราก็ต้องไปให้ได้ดีเกินกว่ามาตรฐานการให้อภัยของคนในโลกนะเวลาที่เราให้อภัยแล้วไม่เพียงแค่เราบอกว่าเราให้อภัยแล้วเราไม่ยุ่งเกี่ยวแต่เราสามารถที่จะทำดีต่อคนที่เขาเคยทำให้เรา เจ็บช้ำน้ำใจด้วยนะครับเอเมนไหมครับ
เอเมน
เอเมน
อาเมน
เอเมนครับ